อากาศหนาวคักมื้อนี้พี่น้อง มาห่อหยังให้เนาะ โอ้ ไข่ต้ม <laughs> สวัสดีจ้ะพี่น้อง สวัสดีค่ะ มากินข้าวนำข้อย มาหาอีแม่อยู่โรงพยาบาล ปิ้งไก่คือเก่า ข้าวเหนียวนี่ล่ะสิอิ่มจั่งง่าย อีนางมันกินอิ่มแล้ว ออกมากินข้าว มากินนำกันจ้ะ บ่ายพอมีแฮง ข้าวเหนียวกินอยู่ไสกะแซ่บคือเก่าล่ะจ้ะพี่น้องเอ้ย ข้อยปลาแดกบอง ปอกไข่กินจักหน่อยก่อนเด้อ ลาวเป็นอันนี้ ลาวเป็นอัน เห็นกูบ่เนี่ย เออ พอจักหน่อยก็ได้ คันบ่เห็นนะ ลาวเป็นน้ำท่วมปอดจ้ะ น้ำท่วมปอด เป็นหัวใจโต น้ำระบายบ่ทัน มันก็เลยท่วมปอด ลาวก็เลยหอบเลยเมื่อยจ้ะ ผู้เฒ่าแล้วนะจ๊ะเนาะ เป็นโรคผู้เฒ่า หัวใจโตนี่มันเป็นโรคผู้เฒ่า ถ้าอากาศหนาวก็สิมักสิเป็น ปีก่อนนี่ลาวก็เป็น จะเป็นแบบนี้ นอนโรงพยาบาล 3-4 คืน ฆ่าเชื้อ น้ำท่วมปอด กินอยู่ไสมันก็แซ่บคือเก่า เขาบ่ได้นอนเฝ้าลาว เขาอาการบ่ดีคือกัน แม่ประพรเฝ้า
แม่ใหญ่ลาวเป็นหยัง
น้ำท่วมปอดจ้ะ <laughs> ระบายน้ำบ่ทัน
เบิ่งแล้วอยู่แต่ในเพจ
เออ ขอบคุณหลายๆ จะมาหยัง
มาเฝ้าตา
ตาบ่สบายจ้ะ มากินข้าวนำข่อย
จ้ะ กินก๋วยเตี๋ยวมาเลย
เด้อ ก๋วยเตี๋ยวที่ไส
บ้านยาย
ข้างจ้ะ สีมื้อเว็นมากินก๋วยเตี๋ยวเนาะ
เดี๋ยวเราแซ่บ
เด้อ เขาขายแต่เช้าเลยเหรอ
ลูกขายแต่เช้าแล้วเฮ็ดแต่เช้า
เขาก็ปลาแดกบ่
มันแซ่บ
กินอยู่ไสของแซ่บ
ที่บอกขวดแมงซ้อน
ขวดแมงซ้อนน้อง อีสีมันใส่ น้องเข้าใจหลายๆ มื้อนี้ได้มานั่ง
บ่ มันหนาวเลย จะครึ่งโลนี่
เจ้า ด้วยปลาแดกคือเก่าเลย อันนี้น้ำที่เพิ่นบริจาค ลาวเฒ่าแล้ว อายุลาวเฒ่าแล้ว บัดนี้โรคหัวใจโตเป็นโรคของคนเฒ่า ถ้าลาวหนาวไปแล้วมันก็สิเมื่อยเป็นหอบ
เอาว่าไปเลย อันนี้ได้หยือมึงสิหนีไป
เออ <laughs> แต่อยู่บ้านใด
อยู่หนองแขม
เอฟซี
มาเหลียวเบิ่ง เอ้า ยายเข้าโรงพยาบาล
เอฟซี อยู่บ้านหนองแขม ขอบคุณหลายๆ
จ้า เอ้า เบตา
เบปากเบตาซนใส่ข่อยพุ่นละ
ตาไปเอ็กซเรย์
โอ้ติ ไปไป เอฟซีเพิ่นมาทัก กินไก่จ้างจ้าง
เออ จ้างมันก็ได้
อย่าแม่นบ่ได้ปลาแดกบองเนาะ อย่าแม่นได้ไห้จ้างหลาย
กินรุ่นเจ้ามันบ่ได้กินดอกปลาแดกบอง เจ้าคุย แต่ไม่ค่อยกินรุ่นบ่ได้กินดอก
คุยปลาแดกบอง มื้อเว็นเฮาไปกินก๋วยเตี๋ยวเห มื้อนั้นมึงกะไปให้หมอมาหับก่อน
หับไปยังไปทีเดียว
หับเทื่อเดียวไปหับหลานเดียว อากาศหนาวจ้ะพี่น้อง อากาศดีดี เอาก๋วยเตี๋ยว เอาข้าวไปกินกับก๋วยเตี๋ยวนำเฮามื้อนี้ อ๋อ ตัวนี้เซเว่นมาส่งของกัน
นี่
เยอะขนาดสั่งหาก็ได้นี่หว่า ขนมปัง แล้วเจ้าไม่กินข้าวนำข่อย มากินข้าว ร้านไทยเฮ็ดงานอยู่ ขอบคุณ